สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนวิธีการวาด Among Us นะคะ โดยใช้ภาษา Python ในการวาดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เข้าเว็บไซต์นี้ค่ะ Replit นะคะ
คุณอยากปิด บ้านเป็นหนี้บ้านนี้อยู่ ก็คือซื้อบ้านนั่นแหละ เพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็มาซื้องวด
จากนั้นเราก็ new ref ขึ้นมาเลยค่ะ เราก็จะสั่งให้เต่าเราหมุนขวานะคะ โดยใช้คำสั่งอะไรคะ RT นะคะ หมุนเท่าไหร่ หมุน 90 องศานะคะ แล้วก็ลองรันดูนะคะว่าเต่าของเรา อุ้ย เต่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรา ยังไม่ได้เรียกฟังก์ชันเนาะทีนี้กลับมาเรียกฟังก์ชันก่อน ฟังก์ชันนี้ชื่อว่า body ใช่ไหมก็เรียกฟังก์ชันแล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะคะ ไม่มีพารามิเตอร์ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะพอรันเข้ามาแล้ว เต่าของเรามันก็จะหันมาแบบนี้นะคะ หันหัวลงแบบนี้ จากนั้นเราก็สั่งให้เต่าเดินค่ะ forward ใช่ไหม ให้เดินระยะเท่าไหร่ก็ใส่ไปครูจะให้มันเดินลงมาระยะ 40 นะคะ ระยะห่าง 40 รันดู รันทีละบรรทัดเขียนบรรทัดแล้วก็รันเขียนบรรทัดแล้วก็รันก็ได้ เพื่อที่จะได้สังเกตว่าเต่ามันเดินมาตามที่เราต้องการหรือเปล่า จากนั้นนะคะ ตรงขาของมันนะคะครูจะวาดให้มันเป็นแบบนี้ปึ๊บโค้งมาแบบนี้เนาะ คำสั่งที่เราจะใช้ก็คือคำสั่ง cycle นะคะ CLE cycle ก็คือทำให้มันเป็น cycle ก็คือวงกลมเนาะ แต่ทีนี้เราจะให้มันเป็นครึ่งวงกลมนะคะ เราก็ใส่ขนาดเข้าไปก่อน ขนาดขาประมาณ 40 นะคะ แล้วก็ ไอ้ครึ่งวงกลมก็คือ 180 ใช่ไหมคะ ลั่น ครูจะให้มันหันมาฝั่งเนี้ย แต่ว่าตอนนี้มันหันไปฝั่งนี้ เราจะแก้ไงดี เราก็เติม เครื่องหมายลบนะคะ ไว้ข้างหน้า 40 นะคะ เพื่อให้มันหันกลับมาอีกทางนึงเนาะ แบบนี้นะคะ นะทีนี้ก็วาดต่อนะคะ ให้มัน forward เดินไปข้างบน ประมาณ 150 ลองรันดูนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้ามัน เตี้ยไปหรือว่าสูงไปนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนในระยะทาง forward ก็ได้นะคะครูเพิ่มเป็น 160 แล้วกัน จากนั้นก็สั่งให้มันโค้งใหญ่โค้งที่เป็นหัวของมันตรงนี้นะคะปึ๊บนะแบบนี้นะคะ ใช้คำสั่งอะไรคะ cycle นะคะ cycle ขนาดประมาณ100 แล้วก็โค้ง 180 ก็คือครึ่งวงกลมนะคะ รันดู อุ้ยไปทางนั้นอีกละ ถ้าเราจะให้มันกลับมาตรงกันข้ามเราก็เติมเครื่องหมายลบเข้าไปนะคะ ลองดู ปึ๊บโอเค โค้งมาละ ทีนี้ก็สั่งให้มันเดินลงมาค่ะ ก็ FD 160 เนาะฝั่งเมื่อกี้เป็น 160 นะคะ มันก็จะเดินลงมาข้างล่างครูจะรันให้ดูทีละบรรทัดนะคะ หรือว่าถ้านักเรียนคิดว่าโค้ดของนักเรียนน่าจะถูกแล้ว เราก็ไม่ต้องรันทีละบรรทัดก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะสั่งให้มันโค้งเนาะ cycle ลบ40อุ้ย40 คอมมา180นะคะ ก็คือครึ่งวงกลม ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็ให้มัน forward ขึ้นไปข้างบน 40 แล้วก็ให้มันหันซ้ายนะคะ LT เพื่อเป็นเส้นปิดแบบนี้ปึ๊บนี้เนาะ เดินขึ้นไปแล้วก็ปิดแบบนี้ ก็ LT 90 แล้วก็สั่งให้มัน forward ไปในระยะ 40 รันดู มันก็จะได้รูปตัว Among Us นะคะ ก็คือใช้ฟังก์ชัน body เนาะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวของมัน แต่ทีนี้มันยังไม่มีสีใช่ไหมเราอยากเติมสีเข้าไปนะคะ ก่อนที่เราจะเติมสีนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความหนาของเส้นก่อนเนาะ ใช้คำสั่ง width นะคะ W I D W I D T H นะคะ width คือความหนาของเส้นเนาะใช้ประมาณ 8 แล้วกัน แล้วก็ลองรันดูก่อนว่าเส้นมันจะหนาเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า แน่มาแล้วนะคะ เส้นมันก็จะหนาขึ้นนะคะ จากนั้นตอนนี้เราจะเริ่มเติมสีให้มันแล้วใช่ไหม เราจะเติมสีมันตั้งแต่ตรงนี้เนาะ ก็ใช้คำสั่ง begin fill นะคะ begin underscore fill ตามด้วยวงเล็บนะคะ ขึ้นด้วย begin fill แล้วก็อย่าลืมจบด้วย end fill นะคะ end underscore fill แบบนี้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่สีอะไรเข้าไปใช่ไหม วิธีการเติมสีก็ เติมสีข้างในเนาะ ใช้คำสั่ง fill color นะคะ fill C O L O R เนี่ย มันก็จะขึ้นข้อความตัวนี้ให้นักเรียน อยากได้เป็นสีอะไรอ่ะ blue สมมุติจะเอาสี blue B L U E ก็ลองรันดูนะคะว่า สีมันจะมาหรือยัง โอเค ตอนนี้ฟังก์ชันที่สร้างตัวของ Among Us ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ Among Us มันก็จะต้องมีอะไรนะ แว่นตาใช่ไหม แล้วก็กระเป๋าข้างหลังแบบนี้ใช่ไหม เราจะมาสร้างแว่นตาก่อนเนาะ เราก็มาสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะคะ ก็ประกาศฟังก์ชันต่อ def หรือว่า define เนาะ g ใส่ begin fill แล้วก็ end fill ก่อนเลยก็ได้นะคะ ทีนี้สีที่เราจะให้มันอยู่ข้างในคือสีอะไร แว่นตา ก็ใช้คำสั่ง fill color fill color สีข้างในจะเอาเป็นสี light blue เนาะ L I G H T B L U E ทีนี้ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะวาดเต่า ตอนนี้เต่าของเรามันอยู่จุดนี้นะคะ เราก็จะต้องย้ายเต่าขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ด้วยใช้คำสั่ง up นะคะ up ก็คือยกปากกาเนาะ หรือว่าใช้ pen up ก็ได้นะคะ ครูจะใช้ย่อๆเนาะ ก็คือ up นะคะ up ก็คือย้ายปากกาไป ย้ายไปจุดไหนเอ่ย ก็ใช้คำสั่ง go to นะคะ go to x y x แกน x ก็คือแกนที่เป็นแนวนอนใช่ไหม มันจะเริ่มจากตรงนี้ เต่าตอนนี้เต่าของเราอยู่ที่จุด00นะคะ ถ้ามาฝั่งซ้ายตรงนี้คือลบนะคะ เป็นฝั่งลบของแกน x นะคะ ถ้ามาฝั่งขวาคือฝั่งบวกของแกน x นะคะ ส่วนข้างบนตรงนี้คือแกน y นะคะ ถ้าขึ้นไปข้างบนเป็นฝั่งบวก ถ้าลงมาข้างล่างคือฝั่งลบของแกน y นะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้เราจะไปตรงนี้นะคะ ไปตรงนี้เนาะ ก็คือแกน y เป็นบวก แกน x ก็เป็นบวกนะคะ แต่เราต้องใส่ x ก่อน เอา x ประมาณ 50 เนาะ แล้วก็ y ประมาณ 100 ละกัน อ่ะ ลองก่อนนะคะ ดูซิว่าเต่าเรามันจะย้ายไปไหมเต่าไม่ย้ายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เรียกฟังก์ชันกราฟ ทีนี้เราจะเติมสีให้กับแว่นตานะคะ ก็ใช้คำสั่ง begin fill เริ่ม begin underscore fill นะคะ เริ่มเทสี ขึ้นต้นด้วย begin fill อย่าลืมจบด้วย end fill นะคะ end underscore fill ทีนี้จะบอกให้มันเทสีอะไร สีข้างในก็ใช้คำสั่ง fill color นะคะ fill color อะไรดี สีครูเอาเป็น light blue เนาะ L I G H T B L U E light blue นะคะ ลองรันดูปึ๊บ นี่มาแล้ว ตอนนี้ได้ตัวเนาะ 1 ฟังก์ชันคือตัว 2 ฟังก์ชันคือ glass นะคะ อีกอันนึงนะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่ง อีกฟังก์ชันหนึ่ง เราจะวาดกระเป๋านะคะ ข้างหลังตรงนี้นะคะ คล้ายๆกับวาดแว่นตาเลยค่ะ เราก็ประกาศฟังก์ชันขึ้นมาอีกหนึ่งฟังก์ชัน กระเป๋า B A เอ้ย B A G แล้วก็ตามด้วยโคลอน การลืมไปเลย ถ้าเราประกาศฟังก์ชัน อย่าลืมเรียกฟังก์ชันมาด้วยนะคะ B A B A G ตรงนี้นะคะ เราก็ใช้คำสั่ง up ก่อนนะคะ up มาอยู่ตรงจุดไหน ฝั่งนี้ต้องเป็นแกนลบของ x ใช่ไหม ข้างบนก็เป็นบวกของ y นะคะ เราก็ใช้คำสั่ง go to x ของเราจะติดลบนะ ประมาณ 70ลองดูนะคะ แล้วก็ y ของเราอยู่ที่ 100ลองดูนะว่าเต่าของเรามันจะย้ายมาจุดที่เราต้องการหรือเปล่า ปึ๊บมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะให้เต่ามันโค้ง เอามาอีกนิดนึงดีกว่า75ปึ๊บ แล้วให้เต่ามันโค้งนะคะ ก็ใช้คำสั่ง cycle cycle สักประมาณ 50 โค้งประมาณ โค้ง 120ลองดูนะว่ามันจะโค้งประมาณเท่าไหร่นะคะ ทำไมครูไม่เอาเป็น 180 ถ้าโค้ง 180 มันก็จะโค้งมาแบบนี้เนาะ ซึ่งครูอยากให้มันโค้งแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยดึงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ ครูก็เลยลองเป็น 120 ดู จากนั้น รันก่อนก็ได้ รันก่อน ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมเส้นมันไม่ออก ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฮ้ย ทำไมมันโค้งเป็นแบบนั้น ลองเปลี่ยนโค้งเป็น สัก 100 ทำไมโค้งไม่ออก เพราะว่าเรายังไม่ได้วางปากกาค่ะ วางปากกาไปก่อน ก็คือใช้คำสั่งดาวนะคะ ลองรันอีกรอบหนึ่ง ลองผิดลองถูกดู เอ๊ะ มันโค้งไม่ค่อยสวยอะเอาขนาดโค้งมันประมาณสัก 40 ละกัน แล้วก็โค้ง100
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันดอกเบี้ยแล้ว
มันเริ่มจากตรงนั้นใช่ไหม เอาสักประมาณ 80
ไม่คิดที่จะ
ก็ลองเปลี่ยนตัวเลขดูนะคะ
เพลงก็สุดยอดมาก
ไป โอเคมาละ อาจจะโค้งไปนิดนึง ขอเป็น 90 แล้วกัน ปึ๊บ ที่จริงมันก็น่าจะ 90 เลยเนาะ โค้งแบบครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของ 180 นะคะ โอเค จากนั้นสั่ง forward forward ให้มันเดินลงมาสักประมาณ กระเป๋าใบ สั้นนิดนึงก็ได้40 นะคะ แล้วก็ cycle CIRCLE 40 คอมมา 90 ลองรันดูก่อน ลองรันดูก่อน ปึ๊บ โอเค ได้แล้วกระเป๋า ทีนี้ เราจะต้องสั่งให้เส้นมันปิด ถ้าไม่งั้นเส้นมันจะรั่วเนาะ เราก็ใช้คำสั่ง LT นะคะ ให้มันหันขึ้นไปข้างบนก่อน 90 องศานะคะ แล้วก็สั่งให้มัน forward เท่าไหร่ดี 80 ลองรันดูนะคะว่าเส้นมันจะติดกันหรือเปล่า เบิบ ไม่ยัง ประมาณ 110
เชิญครับ
สวัสดีครับพี่
โอเค เดี๋ยวลองเทสีดูก่อนก็ได้ว่า สีมันจะรั่วหรือเปล่าก็เหมือนเดิมค่ะคำสั่ง begin underscore fill ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นต้นด้วย begin fill ก็อย่าลืมจบด้วย end fill underscore fill เราจะเทสีอะไรดี กระเป๋าจะเอาเป็นสีแดงแล้วกัน <laughs> ก็ใช้คำสั่ง fill color นะคะ ปึ๊บ ลองดู run ดูว่ามันจะรั่วหรือเปล่า ปึ๊บ มารั่วนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะ120แล้วกัน นี่โอเค กระเป๋าเป็นสีแดง เสร็จแล้วนะคะสำหรับการวาด Among Us นะคะ ใครจะวาดรูปดาวรูปหัวใจรูปอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ในพื้นที่ที่เหลือเนาะอีกอันหนึ่งที่ครูอยาก จะบอกนะคะ ก็คือเป็นคำสั่งเทสีพื้นหลังก็ได้นะคะ เราจะเพิ่มคำสั่งนี้ก็ได้ ใช้คำสั่ง bg color นะคะ เฮ้ย bg color c o l o r จะเอาเป็นสีอะไรก็ใส่สีเข้าไปนะคะ ปึ๊บ นี่สีพิงค์มาเชียร์ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็แชร์ไฟล์นี้ส่งให้ครูได้เลยนะคะ วิธีการแชร์อีกรอบหนึ่งนะคะ เราสามารถ copy link ตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิกขวานะคะ คัดลอกแล้วก็ไปส่งในสัปดาห์ที่ 9 นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่ invite ค่ะ ขวามือถ้าเป็น iPad เนาะ invite นะคะ แล้วก็ไปเลือกคำว่า generate a join link นะคะ แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปส่งในสัปดาห์ที่ 9 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันที่ เป็นการ วาดตัว วาด แว่นตา แล้วก็วาดกระเป๋านะคะ ถ้ามีการประกาศฟังก์ชัน อย่าลืมเรียกฟังก์ชันนะคะ ถ้าเราไม่เรียกฟังก์ชัน มันจะไม่แสดงอะไรให้เราใดๆทั้งสิ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ การวาดวิธีการใช้ภาษา Python เนาะ ใช้เต่าวาดรูป Among Us ก็มีแค่นี้นะคะ นักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อคำถามหรือว่าติด error ตรงไหน สามารถทักไลน์ครูได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ